สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะเดินตามฝันของตัวเอง ผู้ชายกลุ่มนี้ครับ พี่โอครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ การกีฬาทุกวันนี้ที่ทุกคนส่วนใหญ่ที่จะเล่นกีฬากันเนี่ย
ครับ ครับ
มีความฝันที่แตกต่างกัน บางคนก็เล่นกีฬาเพื่อความสนุกสนานเพื่อการออกกำลังกายนะครับหรือบางคนมีความตั้งใจที่จะเล่นให้ไปถึงแชมเปี้ยน
ครับ อ่า
อาจจะไปถึงแข่งโอลิมปิก
ครับ
นะครับมอเตอร์ไซค์ก็เช่นเดียวกัน มีหลายคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อการเดินทาง
ครับ
เพื่อการสันทนาการต่างๆนะครับ แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่มีความฝันไปไกลกว่านั้น
ครับ
นะครับ คนกลุ่มนี้เดินทางไกลมากขึ้นมากขึ้นไม่เพียงแต่ภายในประเทศ ในช่วงของวันหยุด
ครับ
แต่เดินทางไกลออกไปนอกประเทศ ในสถานที่ที่แบบไม่คุ้นเคย
อืม
ในสถานที่ที่ทุรกันดาร สถานที่ที่โหดร้าย
ครับ
นะครับ ในทุกรูปแบบของสภาพอากาศนะครับ คนกลุ่มนี้เตรียมตัวเดินทางกันมานานนับปีและมีประสบการณ์มาก
อืม
นะครับ คือเป็นการเดินทางที่เขาเตรียมการและตั้งใจที่จะทะลุถึงความฝันที่ตั้งใจไว้
อ๋อ
นะครับ คือการเดินทางรอบโลก
การเดินทางรอบโลก
ครับ
โดย
โดยมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
นะครับ
ว้าว แล้ววันนี้ครับ เราก็อยู่กับสามท่านที่กำลังจะทำตามฝันของตัวเอง ให้เป็นจริงได้ครับ สำหรับเส้นทาง เรามาเริ่มกันเส้นทางจากไหนไปไหนครับ
ก็เส้นเส้นทางนะครับเราก็เริ่มจากเมืองไทย
ครับ
ขับเข้าจีน
เข้าจีน
ครับเข้าจีนแล้วก็ยิงขึ้นเหนือเข้ามองโกเลีย
อืม
ไปยังรัสเซียแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายวิ่งจากรัสเซียอ่าวิ่งจากชายแดนมองโกเลียซ้ายไปมอสโกคือเมืองเมืองหลวงของรัสเซีย
ครับ
แล้วก็เข้ายุโรป
เข้ายุโรป
ครับครับผม
ไปที่ปารีส
เบื้อง
เราจะไปเข้าที่เอ่อ
รัสเวีย
ลัตเวีย
รัสเวียครับ
รัสเซีย
ลัตเวีย
อืม รัสเซีย แล้วก็ไปจอด drop อยู่ที่นั่น หรือหรือเราไปต่อ
ก็ขี่พอเข้าพอเข้ายุโรปแล้วเราก็ทำการขี่จากรัสเวียก็ลงโปแลนด์เช็กเยอรมันออสเตรียอิตาลี
อืม
สเปนฝรั่งเศส
อืม
นะฮะแล้วก็ไปอ่าเบลเยียม
อืม
ฮอลแลนด์
โอ้โห
แล้วก็อยู่ที่ฮอลแลนด์เราก็จะส่งรถข้ามไปยังอังกฤษเพื่อไปขับในอังกฤษ
ทั้งหมดนี่คือ part เดียวหรือ
ภาคเดียว
part เดียว
ภาคเดียว
ทีเดียวรวดเดียว
ครับ รถเดียว
โอ้โห
นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะรู้จักคนกลุ่มนี้ซะแล้วสิ ผมให้แนะนำทีละคนเลยดีกว่าว่า ชื่ออะไรกันบ้าง เริ่มจากพี่โอครับ
ขอบคุณครับ ผมโอนะครับทศพรหงสนันท์
ครับ
ก็ได้เดินทางร่วมกับตรงมา
ครับ
หลายหมื่นกิโลเมตรแล้ว
อืม
นะครับ เราเดินทางข้ามประเทศไปถึงทิเบต
ครับ
เราข้ามไปเนปาล ข้ามไปเมาท์เอเวอเรสต์ที่ base camp
อืม
แล้วก็หลาย ๆ เมืองในประเทศจีน
ครับ
กันมาจนรู้มือ
อืม
นะครับ ครั้งนี้เนี่ยที่วันมีงานวันนี้ที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยพวกพี่ ๆ ทั้งหลายเนี่ยก็มีความตั้งใจเหมือนกัน อยากให้ไปได้ทั้งสามคนเนี่ย
อืม
เหมือนทั้งสามคนที่จะไปประทานโทษ เราอยากจะขับรถไปปารีสกับเขาเหมือนกันนะครับ แต่เราไม่สามารถเพราะติดขัดด้วยเรื่องปัญหาร้อยแปด
อ๋อ
นะครับเราตั้งใจกันมาสามปีแล้ว
ครับ
เราก็เลยส่งน้องเป็นตัวแทนของเรา
อ๋อ ส่งส่งน้องๆไปแทน
ส่งน้องเป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็ยังมีเพื่อนอีกสองท่านที่มีประสบการณ์
อ๋อ
ไม่ยิ่งหย่อนในการเดินทางเนี่ย
ครับ
ร่วมเป็นทีมเวิร์กที่จะเดินทาง
ครับ
ข้ามไปในยุโรป แล้วก็ข้ามไปถึงอเมริกา
อืม โอ้โห
นะครับ
อ่ะ คนต่อมาครับ
ครับผมตรงครับ เป็น
ทำอะไรที่ไหน
อ๋อผมทำธุรกิจส่วนตัวครับเกี่ยวกับอสังหาครับ
ครับ อันนี้
ครับ
คือฝันของเราเลย
ฝันของครับฝันของผมเลยครับว่าจะเดินทางรอบโลกด้วยมอเตอร์ไซค์ฮะ
อ๋อ
ก็ก็ฝันมาสิบสิบกว่าปีแล้วฮะก็วันนี้ก็ก็จะได้ทำมันแล้วฮะ
อืม
ครับผม
โอเค พี่ต่อไปครับ
ครับผม อ้วนนะฮะวิรุณชาญวิทยาลมก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากที่จะมาได้ร่วมเดินทางกับน้อง ที่ต้องบอกว่ารุ่นลูกเลยนะครับตรงนะฮะแล้วก็น้องพี่โฟโดยมีพี่โอเป็นผู้ประสานงานตรงนี้ไปนะฮะก็ต้องบอกว่าต้องเราสามคนที่น่าจะเป็นพวกสามเกลอหัวแข็งกันนะ
อ่า อืม
ในการเดิน ทางนะครับ
The Three Musketeers
Three Musketeers
สามทหารเสือ
ครับ
โอเคคนสุดท้ายครับผม
ครับผมโป้นะฮะวรุณนะครับก็เอ่อทำงานทางด้านไอที
ครับ
นะเราทำงานเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ develop software ในแอปพลิเคชันในโรงแรมส่วนมากนะครับจริงๆแล้วมันเป็นความฝันมากๆเพราะว่าเราผมขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เด็กนะฮะก็รถยนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้อยู่ประจำวันแต่มอเตอร์ไซค์นี่คือสิ่งมันที่มันท้าทายกว่าแล้วก็เอ่อมันเป็นความตั้งใจที่จะทำตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็นี่เป็นจุดหนึ่งแล้วก็พอดีเจอน้องเจอพี่
ครับ
เราก็เตรียมกันการกันมาประมาณเป็นปีแล้วแต่จริงๆจะไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าติดขัดพอสมควรก็เลยนะพอได้พี่อ้วนอีกคนก็ perfect เลย
ครบทีม
นะครับครบทีมเลยนะก็หวังว่าคงจะราบรื่นและปลอดภัยทุกคนนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อยากรู้ไหมครับว่าเส้นทางของเขาเนี่ยระยะทางกี่กิโล เส้นทางกี่กิโลครับ ทั้งหมด
part part ที่หนึ่งอะประมาณสามหมื่นกิโล
part ที่หนึ่ง สามหมื่นกิโล โดยรถมอเตอร์ไซค์
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เล่นนะครับผม สามหมื่นโลใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่ครับ
สี่ถึงห้าเดือน
สี่เดือน คือถ้าผมไปโดนไล่ออกแน่นอนครับ <laughs> คือกลับมาไม่มีงานทำแน่นอน การเตรียมอย่างนี้การเตรียมตัวและก็การเตรียมคนกับรถเนี่ย ทั้งหมดนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ต้องให้ให้หัวหน้าทีม
ให้ใครเล่าหัวหน้าทีมเล่าอ่า
ให้หัวหน้าทีมเรา
ก็ก็ก็ในการเตรียมรถเนี่ย
ครับ
พี่ๆสองคนเขาก็ให้ให้ให้ผมไปเป็นตัวที่ประสาน
ครับ
ในเกี่ยวกับ spare รถเกี่ยวกับการ
ครับ
set up รถต่างๆนะฮะก็เราก็มีการเตรียมตัวใน spare part ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้
ครับ
และเราสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของร่างกายของรถเอ่อร่างกายของคนเนี่ยทุกคนก็เราก็
อืม เตรียมตัว
ฟิตกัน
ฟิตร่างกายมาพร้อม
ใช่ครับพอสมควรนะฮะ
อืม
เบื้องต้นก็คือหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
สำหรับรถที่ใช้ทั้งสามคันนี่คือรถอะไรครับ
รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
รุ่น F แปดร้อย เราตกลงกันว่าต้องใช้รถรุ่นเดียวกัน
F รถรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ทั้งสามคัน
ทั้งสามกันเพื่อว่าจะได้ประหยัดเรื่องเกี่ยวกับที่ในการเก็บขน spare part อะไรต่างๆด้วยกัน
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับครับผม
อืม
ในในการที่เราจะแก้ปัญหา เฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้น
ครับ
บางทีเราอาจจะสับอะไหล่ของอีกคันหนึ่งมาลองกับอะไหล่คันที่มันมีปัญหา เพื่อจะได้หาสาเหตุที่มันถูกจุด
อื ม อ๋อ
ในการที่เราจะได้สามารถสั่งอะไหล่เพื่อเข้ามาแก้ปัญหาเพื่อเดินทางต่อได้
อืม
ผมเลยมองว่าในการเดินทางระยะยาว เราควรที่จะมีรถที่มันมี spare part ที่ตรงกันครับ
คือเราเรามีทีมช่างไปด้วยหรือหรือเราซ่อมกันเองครับเวลาเกิดเกิดรถมีปัญหาหรือมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีทีมช่างไปครับ
เราแก้ปัญหากันเอง
เราก็ต้องแก้ปัญหากันเอง
โอ้โห ต้องมีความรู้เรื่อง การซ่อมนิดหนึ่ง
ก็พอ ก็พอพื้นฐานพอพื้นฐาน
สำหรับ part ที่ part ต่อไปนี่เราจะเดินทางไป มีคิดไว้ไหมครับหลังจากทำอันนี้สำเร็จ
หลังจากทำตรงนี้สำเร็จครับ มันก็ ตอนนี้สิ่งที่จะมาหยุดเราก็คือหนึ่งเรื่องเอกสาร
ครับ
ที่จะเข้าประเทศ
อืม
สองเรื่องสภาพของอากาศ
อืม
นะฮะ เรามองไว้ว่า เราอยากจะส่งรถ
ครับ
จากลอนดอน
ครับ
ใส่เรือไปที่นิวยอร์ก
อืม
นะฮะ แล้วก็ ขับจากนิวยอร์ก ข้ามอเมริกาตะวันออกมาตะวันตก มาจบที่ซานฟราน
โอ้โห อันนี้คือคือถ้าถ้าถ้าสภาพอากาศดีและเอกสารได้
ครับ
ต่อเลย
คิดว่าต่อ
แต่ตอนนี้มันติดที่อากาศนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราจบที่ที่ที่ลอนดอนเนี่ย
ครับ
มันก็ประมาณเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
กว่าจะ ship รถอะไรต่างๆนี่ก็มันก็ไปถึงอเมริกาก็ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนสิบสอง
อืม
เดือนหนึ่งประมาณต้นเดือนหนึ่งออกได้อะไรต่างๆซึ่งตรงที่นู่นเนี่ยมันค่อนข้างอากาศหนาวมาก
อืม
อาจจะหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็
ตอนปีใหม่
ตามตามไปอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอันนั้นมันขึ้นกับสภาพอากาศ
นี่ขี่ไปแล้วต้องขี่กลับด้วยไหมครับคือหลายคนท่านผู้ชมหลายคนคงอยากรู้ว่าขี่ไปปุ๊บไปถึงจุดหมาย แล้วต้องกลับด้วยไหมเอากลับด้วยไหมครับหรือเราส่ง
ส่ง
ส่งกลับส่งกลับ
ครับ
คือไปอย่างเดียวก็
ใช่ครับส่ง
อืม เรา transfer ใส่เรือกลับมา
ครับผม
อ๋อ
คงจะเป็นอย่างนั้นนั่นนั่นสำหรับ part ที่หนึ่ง
มาที่หนึ่ง
ครับผม
โอ้ ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ฟังความฝันของแต่ละคนแล้วครับและ สุดยอดมากเขาจะทำให้ฝันเป็นจริงในเร็วๆนี้ เราไปคอยติดตามกันครับ ว่า ระหว่างทางการเดินทางเนี่ย จะมีอุปสรรคอะไร วิวสวยขนาดไหน สนุกสนานแค่ไหน เราไปติดตามกันครับ GPI NEWS จะติดตามครับไปตลอดกันแบบเรียลลิตี้เลยทีเดียวสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆมากครับที่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ให้เวลากับกันนี้ครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับ ให้ทำฝันสำเร็จ
ครับผม
นะครับ